เราเข้าใจแล้วว่าการลงทุนที่น่าเบื่อคือเครื่องจักรผลิตเงินที่ทรงพลังที่สุดคำถามต่อไปคือแล้วเราจะเริ่มต้นลงทุนในอะไรคลิปนี้คือคู่มือเลือกเครื่องมือที่จะแนะนำให้คุณได้รู้จักกับรถไฟขบวนแรกที่จะพาคุณมุ่งหน้าสู่เป้าหมายทางการเงินแม้จะไม่มีความรู้หรือเวลาในการดูแลมากนัก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจรและนี่คือเริ่มจากศูนย์อย่างมีแผนตอนเลือกรถไฟที่เหมาะสมเครื่องมือการลงทุนที่มือใหม่ต้องรู้จักจะเริ่มต้นลงทุนในอะไรดีหากคุณยังไม่มีเวลานี่คือคำตอบ คำถามที่พบบ่อยของมือใหม่นะครับควรเริ่มต้นจากอะไรต้องใช้เงินเยอะไหมคำตอบเริ่มต้นด้วยกองทุนรวมซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้เริ่มต้นกองทุนรวมคืออะไรง่ายสุดกองกลางที่มีมืออาชีพดูแลกองทุนรวมคือการรวมเงินของคนจำนวนมากเพื่อไปลงทุนโดยมีผู้จัดการกองทุนเป็นมืออาชีพที่ทำหน้าที่บริหารเงินให้เราข้อดีคือไม่ต้องวิเคราะห์เองสามารถกระจายความเสี่ยงได้ใช้เงินน้อยก็เริ่มต้นได้อย่าลืมเงินฟรีจากรัฐบาลใช้สิทธิประโยชน์ด้านภาษีให้เต็มที่กองทุน RMF และ SSF คือกองทุนที่มีสิทธิลดหย่อนภาษีส่วนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนั้นจะมีเงินที่นายจ้างสมทบให้เป็นเงินฟรีที่ไม่ควรพลาดเลือกรถไฟที่เหมาะกับคุณรู้จักประเภทของกองทุนกองทุนหุ้นเน้นการเติบโตสูงแต่มีความเสี่ยงสูงด้วยนะกองทุนตราสารหนี้เน้นความมั่นคงความเสี่ยงต่ำกองทุนผสมผสมผสานระหว่างหุ้นและตราสารหนี้เพื่อสมดุลความเสี่ยงเริ่มต้นจากจุดที่ง่ายที่สุดการเริ่มต้นลงทุนไม่ได้ยากอย่างที่คิดเพียงแค่เลือกเครื่องมือที่เหมาะสมและต้องมีวินัยการเริ่มต้นเร็วสำคัญกว่าการเริ่มต้นด้วยเงินก้อนใหญ่คุณพร้อมจะเริ่มต้นเดินทางสู่เป้าหมายด้วยกองทุนรวมแล้วหรือยังมาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ